สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK Breaker Gamer กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Yao ตัวละครที่มีความสามารถในการที่จะ burst damage ได้อย่างรุนแรงมากๆ เพราะว่าสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบติด critical ได้นั่นเองครับ ซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีความสามารถอีกหลายอย่างที่น่าสนใจครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Yao นั้นเป็นตัวละครประเภท Detonator ประจำธาตุพืชครับ โดดเด่นตรงที่มีพลังโจมตีพื้นฐานสูงที่สุดเมื่อเทียบกับ Detonator ธาตุพืชด้วยกัน อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับตัวเอง และสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแบบติด critical ได้อีกด้วยครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Yao ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่าสกิลกดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ Yao เนี่ยก็จะสลับตำแหน่งขึ้นเป็นกัปตันทันที และได้รับตราผู้กล้าหาญเป็นจำนวนหนึ่ง stack ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตรานี้จะได้รับในทุกครั้งหลังเริ่ม turn นะครับเป็นจำนวนหนึ่ง stack สามารถที่จะสะสมได้สูงสุดเป็นจำนวนหนึ่ง stack ด้วยกันทำให้หลังจากที่ทำการกดใช้งาน Active Skill เนี่ยก็จะได้รับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง stack ครับ นอกจากนี้นะครับหาก Yao เนี่ยทำการสร้างความเสียหายด้วย chain combo ใน turn ที่ทำการกดใช้งาน Active Skill นี้ รวมไปถึง Aurora Time ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ chain combo เนี่ยสร้างความเสียหายเป็น สอง เท่าให้กับศัตรูที่ยืนอยู่บริเวณ สี่ ช่องกระเบื้องรอบตัว Yao ครับ และเมื่อจบรอบที่ทำการกดใช้งาน Active Skill นี้นะครับ Yao เนี่ยก็จะถูกสลับไปอยู่ท้ายสุดของทีมครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าคูณ สอง แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีคำว่า Critical ขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สอง ช่องไปจนถึง สิบสาม ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ตามลำดับ โดยในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นั้น ก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ หนึ่ง นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สอง ครับ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สาม จะทำให้เรานะครับสามารถกดใช้งาน Active Skill ของ Yao ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สี่ ครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ ห้า จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ หก นะครับ หากมี Yao อยู่ในทีมเนี่ย สิทธิ์ในการเปลี่ยนกัปตันก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน หนึ่ง ครั้งด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Yao ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นั่นก็คือในทุกครั้งที่เริ่ม turn นะครับ Yao เนี่ยก็จะได้รับตราผู้กล้าหาญมาเป็นจำนวน หนึ่ง stack ด้วยกัน ซึ่งสามารถที่จะสะสมได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน เจ็ด stack ครับ ซึ่งหากในขณะนั้นนะครับ Yao เนี่ยเป็นกัปตันอยู่ ตราผู้กล้าหาญในแต่ละ stack เนี่ยก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้กับ Yao เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แต่โบนัส damage และ stack ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเคลียร์ออกหลังจากจบ turn นั้นนะครับ และเมื่อใดก็ตามนะครับที่ Yao เนี่ยถูกสลับขึ้นไปเป็นกัปตัน ไม่ว่าจะด้วยวิธีการสลับด้วยตัวของผู้เล่นเอง หรือว่าสลับด้วย Active Skill นะครับ Yao เนี่ยก็จะได้รับตราผู้กล้าหาญเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นจำนวนหนึ่ง stack ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของ Yao ไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่า Yao เนี่ยเป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรครับ ตัวเลข damage chain combo เองเนี่ยก็สูงไม่แพ้กัน แถมการ boost damage ด้วย skill อาวุธเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ และก็สามารถที่จะเพิ่มได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ทำให้สามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติเนี่ยได้อย่างรุนแรง ส่วน chain combo นะครับก็ทำได้ดีทีเดียวครับ โดยเฉพาะกับบอสขนาดใหญ่ ส่วน Active Skill ของ Yao นะครับก็จะเป็นการ buff ที่จะทำให้ chain combo นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ สอง เท่าจากเดิม แต่ไม่ใช่ว่าจะสามารถสร้างความเสียหายได้ สอง เท่าเต็มพื้นที่ chain combo นะครับ แต่จะสร้างเพียงแค่ สี่ ช่องกระเบื้องหน้าหลังซ้ายขวาเท่านั้นครับ เหมือนเอาไว้ให้ใช้กับบอสขนาด หนึ่ง ช่องกระเบื้องซะมากกว่า ซึ่งหากอยากจะ boost damage เพื่อไปตีบอสขนาดใหญ่ ผมว่าหวังผลกับ skill อาวุธเนี่ยน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าสามารถที่จะ boost damage ให้กับ Yao เนี่ยได้มากสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ในขณะที่อาเรียและลีเกานะครับตัวละครที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกับ Yao เนี่ยสามารถที่จะ boost damage ได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อการกดใช้งาน Active Skill หนึ่ง ครั้งเท่านั้นครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Yao นั้นเป็นตัว burst damage แบบรีเกาแล้วก็อาเรียครับ ดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการเน้นสร้างความเสียหายในระยะประชิดแล้วนะครับ Yao เนี่ยก็ไม่มีความสามารถหรือว่าลูกเล่นอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกเลยครับ เรื่องต่อมาเนี่ยถึงแม้ว่า Yao นะครับสามารถที่จะ boost damage ได้มากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมากกว่าอาเรียที่ boost ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่ารีเกาเองเนี่ยก็ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้ากดใช้งาน Active Skill เพียงครั้งเดียวนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าอาเรียกับรีเกานั้นแค่กดใช้งาน Active Skill เนี่ยก็ boost ได้เลยนะครับ แต่ว่า Yao เนี่ยจะต้องทำการเก็บ stack ให้ได้อย่างน้อย สี่ stack ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการกดใช้งาน Active Skill แล้ว boost damage ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า เจ็ด stack เต็มนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการ boost damage ได้สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆครับที่ Active Skill เนี่ยจะทำการคูณสอง Damage Chain Combo ได้เพียงแค่ สี่ ช่องกระเบื้องเท่านั้น ไม่ได้ทำการคูณ สอง จนเต็มทุกช่องกระเบื้องที่ทำการ Chain Combo นะครับเข้าใจว่ากลัว Over Damage ครับยิ่งหากถ้าเอาไปเล่นคู่กับตัว Double Chain แล้วเนี่ยก็ยิ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงพอสมควรเลย แต่พอมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า Yao เนี่ยก็เลยกลายเป็นตัวที่ไม่สุดยังบอกไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้นะครับ สรุปนะครับหากใครที่ยังไม่มีตัวทำ damage บอสประจำทีมธาตุพืชในระดับ หก ดาวนะครับผมมองว่า Yao เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเลยครับ damage เนี่ยต่างจากฮีโร่แล้วก็เบอร์ริลเนี่ยพอสมควร เรียกง่ายๆนะครับว่าเหมือนอาเรียในเวอร์ชั่นที่ไม่มี debuff หลังใช้ skill นะครับและ damage เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนลูกๆลีเกากันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าด้วยลูกเล่นแล้วก็ความสามารถอื่นๆ ที่เรียกได้ว่าน้อยซะจนจะไม่มีเลยนะครับจึงอาจจะไม่ค่อยถูกใจไปซะทุกคนนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครนะครับที่ชอบตัวละครที่มีลูกเล่นเยอะๆหน่อยนะครับก็อาจจะไปเน้นเล่นเป็นเบอร์ริลกับฮีโร่แทนได้ แต่ถ้าใครอยากจะเน้น damage เลยนะครับ Yao เนี่ยก็คือคำตอบที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน จูปิโก Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ สอง จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน จูปิโก Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ สอง อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน จูปิโก Shop ได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook Fanpage จูปิโก Shop หรือว่า Official Line at at จูปิโก นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ